สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงเห็ดใส่ฟักทองกันค่ะ เครื่องแกงที่ตำก็จะใส่พริกกับหอมแดงค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เห็ดที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นเห็ดรวมนะคะ หั่นแล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ วันนี้จะใส่ฟักทองด้วย หั่นเป็นชิ้นๆพอดีค่ะ ใส่น้ำใบยะนางลงไปต้มค่ะ ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ค่ะ คนให้เข้ากับน้ำใบยะนาง ใส่ฟักทองค่ะ ฟักทองเริ่มจะสุกแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ผงชูรส น้ำปลาร้า ความนัวตามใจเราเลยนะคะ วันนี้จะใส่สักหนึ่งทัพพีครึ่งค่ะ เติมน้ำปลาลงไป ต่อไปก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดสุกแล้วก็ใส่ใบแมงลักเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ แกงเห็ดใส่ฟักทอง เมนูเพื่อสุขภาพ ซดน้ำอร่อยมาก น่าทานไหมคะ?